ออกมาแล้ว ออกมาแล้วตัวแสบ โอ้ย เล่นจนบ้านพังหมดเลย ออกมานี่ ฉุน ฉุนครับ ออกมาเลย ตัวแสบออกมาเลย มานี่ มานี่ ชอบเล่นถุงนักเราอ่ะ ฮะ
We used to have paper bags instead of plastic. Cats love them. Lay a place or a paper bag on the floor, they play with it all day long. <laughs> They love stuff like that. Doesn't take much to amuse them.
จริงๆแล้วถุงพลาสติกอันเนี้ย พี่อ้อเอาไว้คลุมกระเป๋าเดินทางนะคะ แต่ว่าเจ้าฉุนน่ะไปรื้อเอามาเล่น ลุงหมีก็เลยบอกว่าปล่อยเอาไว้ที่พื้นนั่นแหละ เพราะว่าแมวชอบเล่นให้เขาเล่นไปเลย <laughs> ดูสิ คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่เห็นเป็นของเล่นไปหมดเลยอ่ะ เพิ่งถูบ้านไปเมื่อวานนี้เองนะคะ วันนี้รกอีกละ <laughs> เล่นอะไรแล้วก็คือเขาชอบกัดชอบทึ้งไงคะ มันก็จะมีแบบเศษนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆ ทั้งเช็ดทั้งถูทั้งกวาดนะเมื่อวานน่ะ วันนี้ก็รกอีกละ เหมือนเดิม ตั้งแต่มีแมวนี่ บ้านนี่ไม่เคยสะอาดเลยนะคะ ไม่เคยสะอาดเกินครึ่งวันว่างั้นเถอะ เลี้ยงเจ้าซ่าว่าดื้อแล้วนะ มาเลี้ยงเจ้าฉุนนี่ดื้อกว่าซ่าเป็นสิบเท่านะคะ ดื้อมาก วันนี้เขาก็อายุประมาณ สาม เดือนได้แล้วนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นแมวเด็กอยู่ แล้วก็ยังมีความซนความแบบพลังเยอะ ชอบเล่นอะไรที่ใช้กำลังนะคะ ชอบเล่นแรงๆ บางทีกระโจนใส่เรานี่แบบ โอ๊ยตกใจเลยอะ คือบางทีเราไม่ได้ตั้งตัวไงคะ อยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มากระโจนใส่เราอะ คือพลังเยอะแล้วเขาก็ชอบเล่น เป็นแมวขี้เล่นด้วย บางทีเราก็เดินไปไหนต้องระวังอะว่า เออ เจ้าฉุนเนี่ยแอบอยู่ตรงไหนหรือเปล่า <laughs> บางทีเราเผลอๆก็มากระโจนใส่นะคะ บางครั้งเราก็ตกใจอะเนาะ อืม เป็นแมวที่แบบซนสุดๆเลยอะ